สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านทั่วประเทศครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เป็นอสมทั่วประเทศครับ ค่าบริการอสมเดือนละ 2,000 บาทได้จริงได้อย่างแน่นอนครับเพราะ กฎหมายรายจ่ายงบประมาณ 2567 ผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรแล้วผ่านการพิจารณาของสวแล้วนะครับ และก็ขั้นตอนต่อไป ประกาศใช้กฎหมาย พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย 2567 นะครับซึ่งคาดว่าจะประกาศใช้กฎหมายในเดือนเมษายน 2567 ทีนี้พอหลังประกาศใช้กฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย 2567 กระทรวงสาธารณสุขจึงจะเบิกงบประมาณ จากสำนักงบประมาณ ซึ่งในการเบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณนั้นจะต้องเบิกหลังจาก การประกาศใช้กฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย 2567 ก่อน ซึ่งจะประกาศในเดือนเมษายนนะครับหากหลังประกาศแล้วก็เบิก ทีนี้ขั้นตอนการเบิกงบประมาณมันมีขั้นมีตอนใช้ระยะเวลานานพอสมควรอยู่เพราะนั้นวันจ่ายตกเบิกย้อนหลัง จึงยังไม่ทราบ ว่าจะได้เดือนไหน มีโอกาสเป็นไปได้ ทั้งนั้น คือถ้าเบิกงบได้ไว ก็จะได้ตกเบิกในเดือนพฤษภา67ก็อาจเป็นไปได้เราใช้คำว่าอาจเป็นไปได้เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนเบิกงบประมาณและยังไม่ทราบว่าเบิกงบประมาณได้หรือยัง นะครับถ้าเบิกงบประมาณได้แล้วนั้นกระทรวงสาธารณสุขเขาจึงจะประสานงานกับสำนัก ไม่ใช่สำนักประสานงานกับกรมบัญชีกลางและจัดทำรายละเอียดต่างๆในการ โอนเข้าบัญชีพี่น้องอสมซึ่งจะต้อง โอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องอสม นะครับ พอกรมบัญชีกลางเขาทำรายละเอียดการโอนเสร็จสรรพต่างๆเสร็จสิ้นแล้วพร้อมโอนเมื่อไหร่กรมบัญชีกลางเขาจะประกาศข่าวออกมาเลยว่าพร้อมโอนวันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่เดือนไหนวันไหนนะครับซึ่งนั่นแหละครับวันจ่ายตกเบิกย้อนหลังจริงๆก็เป็นแบบนี้แหละครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องอสมถามมาว่าคอมเมนต์ถามมาว่าเอาวันจริงๆหน่อยวันที่ได้รับโอนจริงๆนั่นขณะนี้ยังไม่มีใครตอบได้นะครับภายในเดือนมีนาคมก็คือวันนี้31มีนาคมนี่วันสุดท้ายของเดือนมีนาคมแล้วนี่ ยังตอบไม่ได้ พอไปถึงเมษาก็ยังไม่มีใครตอบได้เพราะว่าขั้นตอนของเดือนเมษายนเนี่ยจะเป็นขั้นตอนประกาศใช้กฎหมายก่อน ซึ่งหลังประกาศใช้กฎหมายรายจ่าย257จึงจะเบิกงบ พอเบิกงบ ก็ไม่ทราบกับหน่วยงานราชการกระทรวงสาธารณสุขเขาว่าเบิกงบไปเนี่ยเขาได้งบตอนไหนได้หรือยังก็ยังไม่มีใครทราบ นะครับพอยังไม่มีใครทราบตอนนี้พี่น้องอสมของเราเนี่ยจะเป็นโหมดรอ จะอยู่ในโหมดรอการตกเบิกย้อนหลังนะครับ รอการตกเบิกย้อนหลัง ซึ่งวันจ่ายเราก็อธิบายให้ฟังแล้วเมื่อกี้กรมบัญชีกลางเขาจะประกาศข่าวออกมาเองว่าโอนวันที่เท่าไหร่วันไหนกันแน่นะครับซึ่งเรื่องนี้ถ้าพี่น้องอสมเชื่อมั่นว่าช่องโชคดีดอนยูทูบของเรานี่นำข้อมูลข่าวสารที่แม่นยำถูกตรงมาเล่าให้ฟังเป็นประจำท่านก็กดติดตามช่องไว้เลยครับกดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วกดเลือกทั้งหมดนะครับพอเราขึ้นคลิปใหม่ทีไรท่านได้ทราบข้อมูลอย่างชัดเจนถูกต้องทันทีนะครับซึ่งเราจะติดตามข้อมูลวันโอนมาแจ้งให้กับพี่น้องได้ทราบก่อนใครเลยนะครับเพราะเรามีช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสารแบบชนิดแม่นเป๊ะๆนะครับ ทีนี้ ในการโอนนั้นนะครับ ในขณะที่เราพูดอยู่ขณะนี้นี่ก็จะสามารถประมาณการได้ว่าถ้าโอนได้ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราจะได้กี่บาทประมาณการได้นะครับเพราะเราติดตามข้อมูลข่าวสารนี้มาอย่างถูกต้องแม่นยำนะครับถ้าเกิดว่าจ่ายตกเบิกในเดือนพฤษภาคม67ไม่ได้นี่ เขาจ่ายในเดือนมิถุนายนเขาก็จะจ่ายในเดือนมิถุนายนก็ประมาณการได้ว่าจะได้กี่บาท แล้วก็ถ้าตกเบิกช้าสุดไม่น่าจะเกินกรกฎาคมไม่น่าจะช้ากว่าเดือนกรกฎาคม67นะครับก็จะได้กี่บาทนะครับเอาก็พูดตรงๆตรงนี้เลย รายละเอียดเคยทำให้ดูไปแล้วถ้าไล่มาทีละเดือนทีละเดือนนี่นะครับ ค่าป่วยการที่ได้รับในเดือนนั้นบวกตกเบิกนี่ เราเคยทำทีละเดือนทีละเดือนไล่มาเป็นเดือนเป็นเดือนให้ดูแล้วนะครับก็จะสรุปให้ฟังครับถ้าสมมุติว่าได้ตกเบิกในเดือนพฤษภาคม67นะครับ จะได้ 8,000 นะครับคือจะได้ค่าบริการของเดือนเมษายนไป 2,000 เต็มสมมติงบมาไวนะ งบค่าบริการปี67มาไวเขาก็จ่ายเดือนเมษายน67 2,000 ไปเลย ส่วนตกเบิกย้อนหลังยังไม่ได้อยู่ตั้งแต่ตุลา66จนถึงมีนาคม67นี่6เดือนอีก 6,000 ก็เป็น8นี่วิธีคิดก็คิดแบบนี้ ถ้า มันไม่ตกเบิกในเดือนพฤษภาเพราะงบมาช้าก็จะไปตกเบิกในเดือนมิถุนายน67ก็จะได้ 9,000 ครับเพราะว่าไอ้ 9,000 เนี่ยมาจากค่าบริการของเดือนพฤษภา 2,000 รับไปเลยในเดือนมิถุนายนค่าบริการของเดือนพฤษภา 2,000 ส่วนตกเบิกจะเป็นแต่เดือนตุลา66ถึงเมษายน67 7 เดือนก็ 7,000 มันก็จะรวมกันเป็น9นี่ถ้าตกเบิกในเดือนมิถุนายนจะได้ 9,000 ถ้าตกเบิกในเดือนกรกฎาคมก็จะได้ 10,000 นะครับทำนองนี้กรกฎาคมได้ 10,000 ยังไงก็ได้ค่าบริการของเดือนมิถุนายนไป 2,000 ส่วนตกเบิกจะเป็น8 เดือนตุลา66ถึงพฤษภาคม67 8 เดือนก็ 8,000 บวกกับ 20,000 ของ บวกกับ 2,000 ของเดือนมิถุนายน ก็เป็น 10,000 ทำนองนี้นะครับ เอาละครับทั้งหมดคือการเล่าสู่กันฟังแบบคร่าวๆส่วนวันจ่ายตกเบิกอย่างแม่นยำเป๊ะๆกรมบัญชีกลาง ประกาศข่าวเมื่อไหร่เราจะรีบนำมาบอกพี่น้องอสมแบบเร็วกว่าที่อื่นทันทีครับสำหรับคลิปนี้ทักทายพี่น้องอสมไว้เพียงเท่านี้ในวันสิ้นเดือนมีนาคม2567ครับ สวัสดีครับ